เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมอยู่ราคาย่อมเยาท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้ทำเลค้าขายได้เลยนะครับ กับราคาแค่ 490,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านเดี่ยวชั้นเดียว พื้นที่เหลือๆเงี้ยครับ ตัวบ้านก็ยกพื้นขึ้นหน่อยครับกำลังสวยเลย สะอาดไม่เปื้อน เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยครับ ทาสีปรับปรุงนิดหน่อยก็สวยกิ๊บเหมือนใหม่ครับ โครงสร้างหลัก ดูกันสดๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าวตามนี้ครับ แล้วยกพื้นให้ด้วยนะครับกำลังสวย เนี่ยครับ 490,000 บาทเท่านั้นเองสุดคุ้ม พื้นที่ 1 งานกับอีก 45 ตารางวาครับ เหลือไว้ปลูกต้นไม้ปลูกสวนผลไม้ทานได้สบายๆเลย นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนแปลงนี้อยู่ตำบลกำแพง อำเภอเกษตร จังหวัดร้อยเอ็ด ในหมู่บ้านในชุมชนครับ แต่ไม่แออัดมีพื้นที่เหลือๆ ค้าขายได้ ติดถนนลาดยางนะครับ แปลงนี้ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่หรือบ้านก็สายตรงถึงผู้ขายได้นะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ